สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำไก่ทอดคลุกซอสสามรสค่ะเพื่อนๆ พี่การได้เตรียมวัตถุดิบและก็อุปกรณ์สำหรับที่จะทำไก่ทอดคลุกซอสสามรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูแซ่บๆอร่อยชัวร์ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นสะโพกไก่2สะโพกนะคะ หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นกระเทียมสับค่ะ กระเทียมจีนนะคะ1หัวใหญ่ค่ะ สับละเอียด ต่อมานะคะก็เป็นพริกขี้หนูค่ะ จินดานะคะ เขียวแดงค่ะ ประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ แล้วก็เป็นเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ด้วยน้ำส้มนะคะประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่การใส่น้ำส้ม3ช้อนโต๊ะนะคะ อุปกรณ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่จะทำไก่ทอดของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไก่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่การก็จะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วถึงจะเอาลงทอด เราก็จัดเลยค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ไปสัก 2-3 ช้อน แล้วเราก็จัดการคลุกเลยค่ะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ คลุก เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้คลุกให้เข้ากับเนื้อไก่ พอเข้าได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะเอาไปทอด เดี๋ยวเราตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ อันนี้เราพี่การหั่นชิ้นใหญ่นะคะ แต่พอเดี๋ยวเขาสุกแล้วเนี่ยมันก็จะหดนะ เราจะเอาเล็กเกินไปเดี๋ยวหดจะไม่สวย เราก็เอาทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็ค่อยๆใส่ไก่ลงไปค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวข้างในเขาไม่สุกแล้วข้างนอกไหม้ จะใช้เวลาทอดประมาณ 10-15 นาทีนะคะ พอเราใส่ไก่ครบเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งไว้ให้เขาสุก แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับทีหลัง ประมาณสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็กลับทีนึงนะคะ นี่อันนี้เราใส่ให้หมดก่อน แป้งทอดกรอบนี่ก็จะช่วยให้ไก่เขา กรอบเวลาเรา ผัดคลุกซอสเนี่ยค่ะก็จะทำให้กรอบอร่อย แต่ว่าเราจะไม่ชุบเยอะนะคะแค่คลุกพอ สูตรน้ำซอสของพี่การนะคะเพื่อนๆสามารถจะดัดแปลงเป็นคลุกกับปลาเนื้อปลาทอดก็ได้นะคะรสชาติก็จัดจ้านเหมือนกันถ้าเราไม่ชอบทานไก่ก็เปลี่ยนเป็นปลาก็ได้ค่ะถ้าเป็นปลานะคะ เป็นเนื้อปลาก็ใช้คลุกกับแป้งทอดกรอบเหมือนกันแล้วก็ใช้เวลาเราทอดก็ใช้ไฟปานกลางเหมือนกันค่ะ ค่อยๆทอดแล้วก็ ราดด้วยซอสสามรสที่พี่การจะทำในช่วงต่อไปนะคะ รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะจัดจ้าน แต่ถ้าบ้านเพื่อนคนไหนนะคะชอบเผ็ดน้อยเราก็ลดพริกลงก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าไม่แซ่บไม่พอก็เพิ่มพริกลงไป อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ไก่ก็เริ่มหดแล้วค่ะเดี๋ยวเหลือชิ้นเล็กแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอสักครู่พอเหลืองได้ที่เราก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ กลิ่นก็หอมมาแล้วค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวแล้วเนี่ยแค่ไก่ทอดนะคะเพื่อนๆโอ้โห หอมทะลุจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ พอเหลืองได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็ตักไว้อันนี้เราก็ค่อยๆกลับนะคะกลับทีละชิ้น ให้สุกพร้อมๆกันนะคะ ช่วงที่เขาอยู่ตรงกลางก็จะสุกก่อนนะคะเราก็ขยับเอา เหลืองได้ที่แล้วค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรา ทอดไก่เราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าใจร้อนแล้วก็ใช้ไฟแรง ตัวข้างนอกก็จะไหม้แต่ข้างในก็จะไม่สุก ก็จะเสียรสไปเลยเสียเวลาด้วยเสียน้ำมันด้วยนะคะเราต้องมาทอดใหม่อันนี้เราใช้ไฟปานกลางทอดไปเรื่อยๆพอเหลืองได้ที่นะคะเราก็เอากระชอนนะคะที่ตักนะคะเป็นรูๆนะคะ ตัก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสต่อเลยค่ะอันนี้เราก็ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะเราเอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใส่สักประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะแต่อย่าใส่ไปเยอะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะวันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลเขาจะไหม้ พอกระเทียมใกล้เหลืองเราถึงจะใส่พริกขี้หนูซอยของเราเมื่อครู่นะคะ ที่สับนะคะลงไป อันนี้เพราะว่ากระเทียมเขาจะสุกช้า พอใกล้เหลืองแล้วเดี๋ยวเราถึงจะใส่พริกนะคะ ใกล้เหลืองแล้วค่ะ เราก็ใส่พริกลงไป ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอสุกได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลลงไป เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ไม่ผสมน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ของอัมพวาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มสายชู ยี่ห้อไหนก็ใส่ไปเถอะค่ะ ใส่ได้หมด แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดได้ที่แล้วนะคะ น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลปี๊บละลาย เราก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ ถ้าเค็มน้อยไปก็เพิ่มนะคะ แต่ถ้าพอดีแล้วเราก็ไม่ต้องนะคะ พี่การชิมดูแล้วโอเค เปรี้ยวหวาน เค็มน้อยๆ เราก็คนนะคะ ให้น้ำตาลข้าวเหนียวได้ที่นะคะ เหนียวนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้ต้องลดไฟให้อ่อนหน่อยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เดี๋ยวเขาไม่เหนียว พอเหนียวได้ที่เดี๋ยวเราก็เอาไก่ที่เราทอดลงไปคลุกได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชิมดูน้ำซอสดูก่อนก็ได้ค่ะ พอเรารสชาติถูกใจแล้วก็คลุกเลยค่ะ เอาไก่ลงมาคลุกได้เลยนะคะ อันนี้เราต้องคลุกแบบเร็วๆนะคะ พอน้ำซอสเข้าไก่ได้ที่แล้วก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปิดไฟซะก่อนเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ แล้วก็ค่อยๆตักใส่จานนะคะ รสชาติก็จะเป็น3รสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดจ้าน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีสักนิดสักหน่อยนะคะ น้ำเราก็ราดลงไปด้วยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ทอดคลุกซอส3รสของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ